HTMS Kraburi รุ่นปี 2026 เป็นเรือฟริเกตติดอาวุธปล่อยนำวิถีรุ่นใหม่ล่าสุด ที่ได้รับการออกแบบมาสำหรับปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสงครามต่อต้านอากาศยาน การต่อต้านเรือดำน้ำไปจนถึงการรบผิวน้ำตัวเรือมีโครงสร้างที่ใช้เทคโนโลยีพรางตัวขั้นสูงด้วยพื้นผิวมุมเฉียงวัสดุดูดกลืนคลื่นเรดาร์และรูปทรงลำเรือที่ลดการตรวจจับจากศัตรูทำให้ Kraburi มีความสามารถสูงในการปฏิบัติภารกิจโดยไม่ถูกตรวจจับ ขณะเดียวกันก็มีระบบรับรู้สถานการณ์รอบตัวที่แม่นยำและครอบคลุม ระบบขับเคลื่อนของเรือเป็นแบบผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์แก๊สเทอร์ไบน์และเครื่องยนต์ดีเซลให้ทั้งความเร็วสูงประหยัดเชื้อเพลิงและเสียงเงียบเหมาะสำหรับปฏิบัติการพรางตัว สามารถทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่า 30 นอต และมีระยะปฏิบัติการไกลเหมาะสำหรับการลาดตระเวนหรือปฏิบัติภารกิจยาวนานในทะเลอันดามันและอ่าวไทย ตัวเรือยังมีระบบใบจักรและวอเตอร์เจ็ตที่ทันสมัย ช่วยให้ควบคุมทิศทางและทรงตัวได้ดีแม้ในสภาพอากาศเลวร้าย HTMS Kraburi ติดตั้งอาวุธและระบบป้องกันที่ล้ำหน้า รวมถึงระบบยิงจรวดแนวตั้งที่สามารถปล่อยขีปนาวุธต่อสู้อากาศยานและต่อต้านเรือรบได้หลากหลายระยะ ปืนใหญ่เรืออัตโนมัติประจำดาดฟ้าให้การสนับสนุนการยิงบนผิวน้ำ มีตอร์ปิโดต่อต้านเรือดำน้ำและระบบยิงระเบิดน้ำลึก พร้อมด้วยระบบโซน่าแบบลากจูงและระบบตรวจจับใต้น้ำขั้นสูงที่ทำให้มีความสามารถโดดเด่นในสงครามใต้น้ำ ระบบเรดาร์และสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของ Kraburi เป็นหัวใจหลักขององค์การป้องกันเรือ มีเรดาร์ตรวจจับ 3 มิติแบบ phased array ที่สามารถติดตามเป้าหมายทั้งทางอากาศและผิวน้ำพร้อมกันได้หลายร้อยเป้าหมาย ระบบควบคุมการยิงขั้นสูงเครื่องปล่อยตัวลวงระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และระบบป้องกันไซเบอร์ช่วยให้เรือลำนี้พร้อมรบในสงครามยุคดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบ บนดาดฟ้าเรือมีลานจอดเฮลิคอปเตอร์และโรงเก็บที่สามารถรองรับเฮลิคอปเตอร์ทะเลอเนกประสงค์สำหรับภารกิจลาดตระเวน ขนส่งหรือปราบเรือดำน้ำนอกจากนี้ยังสามารถรองรับการใช้งานอากาศยานไร้คนขับ UAV เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการสอดแนมและเก็บข้อมูล ภายในเรือประกอบด้วยศูนย์ควบคุมยุทธการที่ทันสมัย พร้อมระบบควบคุมแบบสัมผัสหน้าจอดิจิทัลและระบบช่วยตัดสินใจด้วย AI ที่รวมข้อมูลจากทุกเซ็นเซอร์แบบเรียลไทม์ ห้องพักลูกเรือและระบบช่วยเหลืออัตโนมัติต่างๆได้รับการออกแบบมาเพื่อความสะดวกและประสิทธิภาพสูงสุดของกำลังพล โดยใช้จำนวนลูกเรือน้อยลงผ่านระบบอัตโนมัติขั้นสูง HTMS Kraburi มีระวางขับน้ำประมาณ 3,500 ตันความยาวลำเรือราว 125 เมตร ให้สมดุลที่ลงตัวระหว่างอำนาจการยิง ความเร็วและความยืดหยุ่นในการปฏิบัติภารกิจ ถือเป็นกำลังหลักสำคัญในยุทธศาสตร์ป้องกันทางทะเลของไทย และสะท้อนถึงทิศทางการพัฒนาเทคโนโลยีกองทัพเรือไทยในอนาคตสู่ทศวรรษ